ก็ร้องเพลงผิดอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
โอ้เดี๋ยวไปลบออกให้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไอ้ rat rat <laughs> มันเป็นรามฟิลครับรามรามฟิลรามฟิลอ่า
อ๋อ อ๋อแสดงว่าคนที่เกือบเขียนเนื้อเพลงใต้คอมเมนต์มึงเขียนผิดนะ ไปแก้ด้วย
<laughs>
พี่วินัยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณหมวย
บ คือไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างประเทศนั้น
สวยสะบัดเลย
สวยอ่ะมาถึงพี่วินัย
อ๋อคุณหมวยไงไม่เจอกันนานเลยสวยสะบัดเลย
ไม่สวย อืมนิดนึงค่ะ แล้วประเทศนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
<laughs> เหนื่อยฮะ
ได้ข่าวมี story รัวๆเลยนี่
อุ้ยมีคนไปทำข่าวมินไนท์ด้วยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับโทษครับโทษครับ
วาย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 
มีไนท์มีไนท์มีไนท์แบบแยกประสาทอยู่ฮะแบบเมื่อกี้ได้ยินหูซ้ายแล้วคะแต่หูขวาก็ฟังอยู่เหมือนกัน
วาย
ใช่ใช่ใช่โทษ
ไม่เป็นไรเธอไม่ผิดเธอไม่
อันอัน
ครับไม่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 
ผิดไม่เป็นไร
อันอันนี้
ผิดไม่ผิดไม่ผิดมินไนท์ขอโทษมินไนท์ขอโทษ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
แล้วคุณหมวยเป็นไงคะ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะยังปกติดีแต่ก็ว่า
ออร่าแง่แง่เลย
แต่แต่ก็ว่าอืมน่าจะกลับไปใช้เพศเดิมแล้วนะคะดูจากทรงพี่พี่ชายจะกลับมาแล้วค่ะ
ทำไมอะคะ อ๋อพี่ชายจะกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเขาบอกเขาจะน่าจะฟื้นมาจากหลุมแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยมันพัง
อ๋อ
ใช่ใช่
มันไปไม่ได้อะซ่อมให้หน่อยได้ไหมอะ
อันนี้ อันอันนี้เขาทำอะไร
ใช่มันของเล่นเด็กอะ
ทำอะไรอะ
ซ่อมให้หน่อยได้ไหมอะ
ของเล่น
ที่
พี่
เด็ก
หมวยซ่อมให้หน่อย
มันคืออะไรอะคะ
เฮลิคอปเตอร์
มันไม่ใช่ที่รักมันเหมือนผีเสื้อเลย
เอ้าเชี่ย มันต้องใช้กล่องซ่อมปกติว่าเอาเอากล่องซ่อม
ผีเสื้อเหรอ
อืม
ยามซ่อมยาง
มันอ่านว่า butterfly อะที่รัก
บัตเตอร์ไฟว่าผีเสื้อหรือเปล่า
บัตเตอร์ไฟมารายงานตัว
ใช่
ขอลองสิ
กูบอกแล้วเพื่อน
ไปแล้วนะหนึ่งสอง
ตาย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเป็นไงคะนี่อยู่นี่เงียบไหมหรือว่า
แล้ว อืม เงียบครับ <laughs> ก็ให้เดาตอนนี้ในวอมีสองคน
อ๋อโอเค อ้าวทำไมอ่ะ
ก็อยู่กันไม่ถึงสิบคนอะ
ไม่ได้ดิ
เงียบๆอ่ะช่วงนี้
มันต้องเดือดถ้าเป็นคนดีแล้วมันไม่มีที่ยืนก็เป็นคนชั่วไปเลย
มันไม่เดือด เออวะ เป็นคนเฮียแม่งเลยเออวะ
เฮียสะบัดเลย
เจงแกมาสะบัดไปเลยอะเอาแบบให้มันรู้ว่ารุนแรงว้า
นะ อุ๊ย
โทษครับ
อุ๊ย ลูกมีนายจะเป็นไหมไหม
เฮ้ยเออว่าแต่ท้องเป็นไงบ้างครับเนี่ยใกล้คลอดหรือยัง
ก็โตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อีกกี่เดือนเนี่ยอยากเห็นหน้าหลานแล้ว
ตอนนี้คือกำลังปั้นหน้าลูกอยู่ค่ะแบบปั้นหน้าลูกว่าแบบลูกจะออกมาหน้ายังไงดี
อืมคิดไว้ว่าหน้าสามเอ็ดไหม
<laughs>
ไอ้ว่าแต่คนข้างหลังเขาเป็นอะไรนะคิดว่าเขาหล่อมากมั้ง
เขาน่ารัก
君の虜になってしまえば。
ใช่กำลังจะพูดเหมือนกัน
เขาน่ารัก
อุ่งอุ่ง
ใช่ใช่เหมือนแมวน้ำ
ฮะ
แม่น้ำ
ก็แมวน้ำก็น่ารักไงที่รัก
มองไปมองมา มองไปมองมาหน้าพี่ซอยโคตรจ้ำม่ำ
หน้าจิ๋มลิ่มจริงๆเลย
จิ๋ม
ดูแก้มดิ
แต่ถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน
ดูแก้มดิ
เออหน้าเขาแดงอ่ะ ไม่ได้เขินนะจะตาย
ทำไมที่รักเป็นอะไร
จะไปโรงพยาบาลอ่ะเออเมื่อกี้เจ็บอ่ะเล่น
หน้าแดงเหรอ
เล่นกับเพื่อนเพื่อนมันเล่นแรงอ่ะ
หนูลูกทำไมหนูซนจังเลยอ่ะลูกหืม
อืมครับ เขาเล่นหนูแรงอ่ะ ไปโรงพยาบาล
ไปหาคุณหมวย
อ่ะอ่ะหนูไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไปด้วยกันไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละไปแห่กันไปนะฮะ
ไอมอนมากูมีรถสี่ประตูอยู่
ได้ไม่ให้ไป
ก็ไม่ไปก็ได้ซอไม่ให้ไปอ่ะพี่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 มินไน
ทำไม
สี่ประตูก็ได
ซอไม่ให้หนูไป้ อ๋อ
อย่าตีกันนะลูกหนู
ครับแม่
ปากดีๆอย่านักเลง
ครับพ่อ
ฮะ เบิกรถแล้วมีหน้าที่เบิกรถก็เบิกไป
ได้ครับนายได้ครับนาย
สั่งสะบัดเลย
จัดไปคุณขึ้นมาค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ไปค่ะ
<laughs> ผู้ชายอย่างแกนะข้างหลังไปใช่ไหมคุณ ถูกต้องนะครับ เคยดูโตเกียวดิฟไหม
<laughs>
เคยดูแต่เขาดิฟโตเกียวดิ
อยากกินโตเกียวเหมือนกันนะคะเนี่ยที่นี่ไม่มีขายเนาะ
มีแต่โตเรียว
โอ้ย
หืออย่างดิฟอ่ะ
โตไปไม่โกงนะครับ
คุณหมวยร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลง Harlem is my G อ่ะ
ขา ฮะ อื มอืมหนูร้องไม่เป็นนี่
เฮ้ย
อืมไล่ฟิวแบบ อุ๊ย
ไลฟ์ feel แบบแรด
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ของจริงหรือเปล่านี่
ไลฟ์ feel แบบแรด
เฮ้ยเสียดายจังหมอมิตันเอ้ยมิตันหมอคริสตันไม่มาสักทีมากี่ทีก็ไม่เจอ
ยังไงคะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ได้ยินมาว่าหมอเขาน่ารัก
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
yes
หมอโรงพยาบาลนี้ก็น่ารักทุกคนนี่เป็นกันเอง
ใช่
friendly
ใช่
เอ้าเขาทำอะไรผิดเนี่ยก็แค่ชมหมอที่โรงพยาบาลเองก็หมอทุกคนไหมเล่า
ไม่หมายถึงหมอน่ะพี่วินัยอย่าคิดมากเลย
เธอ
ก็ยังคงพูดคำเดิมแหละตอนที่พี่ไม่อยู่พี่ซอก็น่ารักไม่มุ่งไม่พุ่งไม่อะไรไม่ทำเคี้ยอะไรเลย
โตเกียวเนยกรอบไหมครับอร่อยนะมีรสอะไรบ้างยามาฮ่าซูซูกิโตโยต้า น่ะยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มมุมปากยิ้มมุมปาก
อืม อืม อืม
น่ะน่ะน่ะจะขำใช่ไหมล่ะหืม
อันนี้อันนี้ฉันขำค่ะ
คืออะไรขำในใจเหรอ เกร็งท้องไปหมดแล้วมั้งหน้า เอาปลดล็อกรถสิ
ไปกันเถอะค่ะ
สวัสดีครับ
แหมเข้มมาเชียวแหม
ว่า ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ดีครับว่าไง
สวัสดีครับ
พอจะมียาแก้เครียดไหมครับสักเม็ดหนึ่ง
กระเป๋าอะไรครับ กระเป๋าอะไร
กระเป๋าเก้าหกครับ
โอเคครับ ทานให้อร่อยครับ
กางเกงสวยเหมือนกันนะ
เฮ้ยทำไมผู้หญิงเสียงผู้ชายนะ
ตอนกินปอกเปลือกด้วยครับ ปอกเปลือกด้วยนะ
มันปอกเปลือกด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
แคปซูลเม็ดนี้เขาต้องแกะแล้วก็กรอกปากนะครับเขาไม่ได้ยัดเลยอย่าลืมกรอกปากด้วย
ใช่ใช่ใช่เคี้ยวที่ฟันกรามข้างซ้ายด้วยนะฮะถ้างั้นไม่เห็นผล
ใช่ครับระวังโดนเหงือก
ซีเท่าไหร่ครับ
ถ้าโดนเหงือกแล้วมันจะขม
ใช่ใช่
ใช่
และถ้าโดนลิ้นล่ะครับ
ถ้าโดนลิ้นมันจะละ
ถ้าถ้าโดนลิ้นมันจะลื่นฮะ
<laughs>
ใช่
มันจะไหล
มันจะ
อ๋อ
ออกปากเลย
ไหลลื่นเลยแบบไหลปื๊ดๆเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่มันทำให้เครียดกว่าเดิมครับค่ะ
อันนี้แต่งงานกันแล้วเหรอ
อ่ะอันนี้พี่สาวค่ะ
อ๋อพี่ชายโอ้เด้อ
ฮะเสียงใคร
เขามีผัวแล้วค่ะคนเนี้ยผัวเขาชื่อรีซอร์ค่ะ
ทำไมเป็นเป็นเป็นผู้ชาย
อะ
โอ๊ยแก
อะไร
เราสวยสะบัดเลยเขาบอกว่าเราเป็นผู้ชา
ใช่คือเสียงผมเหมือนผู้ชายตรงไหนคุณบอกผมดิ
ย มันเหมือนตรงไหนอะหนุ่มฮะ
คือเสียงออกจะหวานขนาดนี้คุณพูดได้ไงวะ
ดูด้วย
ฮะคือโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆเคยตายไหมเนี่ยพี่เป็นไหนไม่ดูสิคะ
หวาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เข้าใจเลย
เออตัวเอง
อืมเสียงออกจะน่ารักขนาดนี้
ไม่เข้าใจเลยใช่ปะ
ผม ปลิวสวัยสะบัดไปถึงท้ายรถอะ
อืม ไปไปไหนก็ไปแปะแก
ไปไปไหนก็ไปไปแก
มึงอะมึงอะมึงอะ
ออกทริป
อะไรคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
พี่ชายผม
คนนี้เลยนะ
ตานี้ดีคืนเงินยังไม่ทำประกันเลยเดี๋ยวครับ
หัวฟ้าพี่ชายหนูห
อันันี้เนี่ยคน
วฟ้าผัวพี่หนู หัวฟ้า
เนี่ยคนเสื้อฟ้าเนี่ยนะ
เออ
น้ำเงินน่ะ
น้ำเงินคือตาเป็น
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เสื้อน้ำเงิน
ใช่
แล้วคนนี้ล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้ชื่ออะไร
ทำไมชื่ออาหมวยเวดี้เบลมีปัญหาไหม
อาหมวยแล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้ชื่ออามิสไนท์
แก เขาใช้คอนแทคเลนส์หรือเปล่าเขามองว่าเสื้อสูทเราเป็นสีฟ้า
แล้วคนโน่ล่ะ
เจงคือแบบตากันไปแล้วปะ
ไม่ได้เลยมันไม่ตีเลยนะ
เจ งคือแบบ คือแบบออกจากสีน้ำเงินขนาดเนี้ยจริงแต่แบบแกมองเป็นสีฟ้าได้ไงไม่เข้าใจเลยสีน้ำเงินขนาดเนี้ย
แต่บอดสีอ่ะ เขาสีฟ้าแกไม่ใจอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับสองคนได้ไหมเขาเบิก
จริง
ปวดหัวผมไปดีกว่า
อืมถ้าปวดหัวก็ไม่ต้องมาคุยกันนะผมคุยกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้วใช่ไหม
อันสุดไปไหนปะ
ปวดหัวอะไรโบที่หัวจะหลุดแน่
จะบูดเลยจะบูดเลยโบที่การจะหลุดเลย
เจง จริงฟันกรามจะหักเลย
อาจีกินเลยนะจะหลุดเลย
ไปไหนก็ไปปะหมดเวลา
เจ
ไปด้วย
ของเจ้าแล้ว
เย็นสุดหล่อ
ไปด้วย ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เจอกันไม่ได้รถเต็มแล้ว
พี่จะไปแล้วจะไปสะบัดต่อ
จริง จริงขอทางด้วยค่ะพูดทำไปได้เนาะเก่งชิบหาย
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวเบิกรถแถวนี้กลับเดี๋ยวน่าจะไปคนละเส้นทางเนาะ
พี่ได้เป็นแล้วเปล่า
ฉันไม่เข้าใจเลยแก
จริงไม่เข้าใจเหมือนกัน
อะไรอ่ะ ต้องการอะไรอ่ะเมื่อกี้ยังชมคนอื่นว่าน่ารักอยู่เลยอ่ะ อยู่ตอนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะโหรับไม่ได้หรอกแค่แบบว่าสะบัดโชว์เฉยๆ
อ่าอย่างนี้น่าจะดีที่สุดแล้วจะไปไหนกันต่อเนี่ย
ที่รักที่รักทำอะไร
ไปค่ะ
จะไปส่งน้อง
เอารถมาค่ะ
พี่แนว
แล้วสาวๆจะไปไหนกันต่อล่ะ
จะไปสะบัดค่ะ
จะไปสะบัดเหรอ
ใช่ค่ะจะไปได้ไหม
เดี๋ยวขอไปส่งน้องก่อนแล้วกัน
โอเคเขารอตรงนี้
อืมไปกันก่อนเลย
โอเคงั้นเขาไปก่อน
ม่อนขึ้นมา
เขาไม่อยากจะไปกันเลย
เราจะไปไหนกันดีคะ
แกเราเป็นคนสปังว่ะ
งั้นอยู่เฉยๆเลยค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
อยู่ข้างหลังค่ะ
โอ้ใช่เลยสะบัดเลยสวยสะบัดเลยขอแบบสะบัดเลย
ความแรดความร่านของเราต้องมาค่ะ แค่นั้น
<laughs> ก็ร้องเพลงผิดอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
โอ้เดี๋ยวไปลบออกให้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไอ้แรดแรด <laughs> มันเป็นรามฟิลครับรามรามฟิลรามฟิลอ่า
อ๋อ อ๋อแสดงว่าคนที่เกือบเขียนเนื้อเพลงใต้คอมเมนต์มึงเขียนผิดนะ ไปแก้ด้วย
<laughs>
ไว้เป็นว่าเดี๋ยวทำว่างๆเราไปเล่นร้านเกมกันเนาะ
เธอพูดแล้วนะ
อืม
สัญญาแล้วนะ
สัญญาแล้ว
วันไหนอะ
ว่างวันไหนล่ะ
พรุ่งนี้ไหม
ไปร้านเกมคนเดียวมันเหงาอ่ะพาเพื่อนไปด้วยได้ไหม
ได้เดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนเขาไปด้วย
อ่ามากันยกแก๊งเลยทีนี้
ดีไหม
ดีได้
โอเคของเธอ
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแทรกค่ะ
ค่ะ
เอ่อคืออยากจะมาถามว่าระหว่างที่สองคนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะมีความสัมพันธ์อะไรที่มันลดลงหรือเปล่าคะ
ไม่มีนะคะ
ฝ่ายเอาอ่าทำไมถึงลดลงล่ะคะ
มีครับ ตังครับ
อ่ะ
ลดลงทุกวันเลยครับ
อ่ะสอบถามบอสค่ะถ้าผัวไม่มีเงินใช้รู้สึกยังไงคะ
เออ ให้ค่ะ
ไม่เอาครับ
ทำไมคุณผัวถึงไม่เอาคะ
ผมปฏิเสธเพราะว่าผมอยากยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองที่ไม่ใช่จากเงินภรรยาครับ
อืม แต่น่าจะเป็นของคนในแก๊งเอ้ยไม่เป็นไรอันนี้อืม
แต่ เงินแก๊งอันนี้ไม่ว่ากันอันนั้น
อ่าใช่ใช่และคิดถึงกันมากน้อยแค่ไหนคะในช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ
เป็นข้อยกเว้น
ก็คิดถึงนะคะ
คือคุณโดนชนนะคะคุณ
สวัสดีครับแกงฮัน
โอ้โห นี่คุณขัดขัดลำกล้องนะครับเนี่ย
ขัดลำกล้อง คำศัพท์มันแปลกๆนะ
เอ่อถ้า เดี๋ยวออกไปหน่อยก็ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามคุณบอสแป๊บนึงค่ะคิดถึงกันมากน้อยแค่ไหนนะคะเมื่อกี้ถึงไหนละ
ขัดลำกล้อง
ก็คิดถึงนะคะ
คิดถึงอยู่ครับ
คิดถึงตลอด
คิดอยู่ทุกวัน
แต่ไม่ได้แสดงออก
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่รู้ถึงไหม
อ่ะถือว่าถึงหนูแล้วกันค่ะอ่ะต่ออ่าแล้วคิดว่าเอ้ยคุณเมียและคุณผัวมีความไว้ใจต่อกันไหมคะเรื่องชู้สาวหรือฝั่งชายอาจจะกลัวฝั่งหญิงมีคนใหม่ฝั่งหญิงอาจจะกลัวฝั่งชายมีคนใหม่อ่านี่นี่นี่กลัวกันไหมคะมีความไว้ใจซึ่งกันและกันหรือเปล่าคะ
มิดไนท์ให้แล้วค่ะ เต็มที่ มิดไนท์ให้หมดแล้ว ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความมั่นคง มิดไนท์ให้ไปหมดแล้ว ถ้าไม่อยากได้ก็แค่เอาคืนมา
โอ้ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับฝ่ายคุณบอสนะคะฝั่งชายค่ะ
ต้องมาถามฝ่ายคุณชายครับ
เรื่องอะไรแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ เซนซิทิฟ พอสมควรเลยนะครับ พอถามมาแล้วเนี่ย กล้าถามผมก็กล้าตอบครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน รับประกันได้เลยว่าใจผม ความซื่อสัตย์ผม ความจริงใจ ผมให้เขาไปหมดแล้วครับ ถ้าไม่อยากได้ก็เอาคืนแค่นั้นเอง
อืมต่างคนต่างเอาคืนก็ถือว่าตอบได้ดีกันทั้งคู่นะคะก็สอบถามเรื่องต่อไปค่ะถ้าหากว่าวันหนึ่งทั้งคู่มีการเกิดคำได้เกิดมีคำถ้าทั้งคู่เกิดมีความเบื่อกันขึ้นมาทั้งคู่จะมีการแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไงคะ
มีคนลอกการบ้านหนูค่ะครู ชีวิตคู่มันมีโอกาสที่จะเบื่อกันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหน้าที่มันก็เข้ามาแทรกตลอด มิดไนท์ว่าโอกาสที่จะเบื่อเขามันมันไม่ไม่มีเลย
อ่า
ถือว่าเป็นคำตอบดีมากของมากๆและมากๆมากๆมากฝ่ายชายค่ะ
มากเลยครับ
ชีวิตคู่คนเราอะครับ มันไม่แน่ไม่นอนกันอยู่แล้วครับ ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเบื่อหรือไม่เบื่อ ไม่สามารถบอกอนาคตได้อยู่แล้ว ผมมองว่าตรงเนี้ยที่เราอยู่มันมีหน้าที่การงานมาแทรก มาแทรกซ้อนอยู่ตลอด แทรกอยู่ตลอด มัน โอกาสที่จะเบื่อเขาคือแทบจะไม่มีเลยครับ
ว้าวถือว่าเป็นคำตอบโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยนะคะก็
อ่ะอ่ะไม่ดี
<laughs>
ความรักที่มีให้กันนี่มีมากขึ้นหรือน้อยลงไหมคะตั้งแต่รู้จักและคบหาแต่งงานมีลูกมีเมียกันแล้วความรักมากขึ้นหรือน้อยลงมีบ้างไหมคะ
ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอครับ
อืมฝ่ายชายล่ะคะ
ในใจยังเพ้อละเมอถึงเธอทุกคืนหลับฝันครับ
ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ
บาโร
สุดยอดค่ะถือว่าโอ้เป็นคู่รักที่แบบตั้งแต่หนูสัมภาษณ์มาหลายๆคู่ไม่ว่าคู่นี้จะเป็นคู่แรกก็เถอะ อืมคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะในสายตาของหนูแบบรักกันมากก็ขอให้รักกันนานๆนะคะถึงจะมีหน้าที่เข้ามาแทรกซ้อนก็เถอะน่ารักค่ะน่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจริงจริงใจนะใช่ไหม
รักมากๆค่ะก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะเป็นกำลังใจ
ขอบคุณนะคะ
ไปนักข่าวถอย
ครับเป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ แล้วว่าแต่เพื่อนไม่เหนื่อยเหรอมานานแล้วนะเพื่อน
ช็อตช็อตเครื่องช็อต ตอนนี้จะช็อตตอนนี้จะช็อตละ
ช็อต ช็อตมาถึง
อ่าหมายถึงว่าอาการช็อตละ
อ๋อใกล้จะ shutdown แล้วใช่ไหม
ใช่มันช็อตมันช็อต
อืมแต่เพื่อนไม่ไหวเพื่อนก็ไปพักนะเว้ยคือ
ได้เลย
ไปเว้ย
หลายๆคนก็เป็นห่วงเพื่อนไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนหรือจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนของเพื่อนตลอดนะเพื่อน
คนที่เหนื่อยไม่น่าใช่มิดไนท์นะ
คือยันเช้าก็ขำได้อะแค่นั้นแหละเพื่อนคือคนในแก๊งเพื่อนมาว่าเราสูบมาเสพอะไรเงี้ยเราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเพื่อน
อืมไม่เคี้ยว
คือ คือจริงๆเพื่อนต้องอบรมสั่งสอนแบบเด็กๆในแก๊งสักนิดนึงนะเพื่อน
เจ๊หมวยเจ๊หมวย
เข้าใจผิดแล้วทุกคนเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ได้สูบไม่ได้เสพแต่เขาเคี้ยว
ใช่ เขาโอ้เคี้ยวเลยเหรอ
อืม
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้ผ่านผ่าน เหนื่อยหน่อยนะคนตัดอะ
เหมือนรู้อะเหมือนรู้อะ
หมายถึงตัดอะไรเหรอ
งานครับตกงาน
ตัดใจไม่ลงไง
อ๋อ
แล้วคงไม่ทำอ่ะ
ตกงานครับตกงาน
อืม เฮ้ยอย่าพูดเรื่องตกงานได้ปะ
เฮ้ยแม่งแม่งพูดอะไรวะ
โอ้โห
เจ็บใจ
เจ๊หมวยผมรู้ว่าเจ๊ร้อนผมเอาเริ่มมากางให้
เออ
กลางคืนกลางร่มมึงอย่างหัวโล้นเหรอ
เอ้าเจ๊หมวยไม่อยากหัวร้อนเหรอ
โบราณมากนะ
อ้าวเหรอไม่เอาไม่ทัน
โบราณมากๆเลยนะเจ๊หมวย
จะไปพักแล้วไหมล่ะ
ใช่ใช่จะไปนอนกี่โมงไปพักกี่โมงเข้าบ้านกี่โมง
สักพักหนึ่งอะ
อ่าคุณลีซอร์เดี๋ยวมีคุณอาหมวยเขาฝากมาอยู่ว่าเขาอาจจะเข้ามาหาคุณต่อนะคุณอาหมวย
ถ้าไม่ไหวไปก่อนเลยก็ได้ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
ไม่เขาบอกหมูมานะคะหมวยบอกหมูมาแต่หมูก็บอกหมวยไปแล้วว่าถ้าหมูจะมาถ้าหมวยจะมาก็เดี๋ยวหมวยบอกหมูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมวยก็เลยมาบอกหมูหมูก็เลยมาบอกพี่นะคะใช่เพื่อน
อืมพักเธอ
ใช่ใช่ใช่
ออฟแล้ว
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
thank you very friend
ไป
เครื่องอาจจะดีเลย์เครื่องอาจจะดีเลย์นิดนึง
มีบ้าง มีบ้างไปแบบ late delay นิดนึง
จริง
ใช่ energy อาจจะหมดในช่วงที่เรา
ใกล้แล้วใกล้
energy แบบ
บ้าบอกัน
ดับแล้ว
is low มากตอนนี้คือแบบ is low มาก
ใช่
ก็ไปพักเถอะ
ๆครับฝันดีครับฝันดีครับทุกคนเจอกัน
นอน
ฝันดีนะเพื่อน
ครับ
สวัสดีครับบอส
วันนี้ครับ
ฝันดีครับฝันดีครับ
ก่อน
อืมอะไรนะ
มูมู
อะไรนะ
มูมู
อะไรนะยะไม่ได้ยินเลย
มูมูหน่อย
อ๋อโอเคทุกคนปิดหูได้ไหมฮะไม่ไม่อยากให้ได้ยินเลยอะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินออกให้
อ่ะเดี๋ยวทอหนูฟังรอนะเพื่อน
ที่รัก
หืม
สวัสดีนะคะมุ
อ๋อ
มุ
อืม สวัสดีนะ
ครับนี่พักด้วยนะ พรุ่งนี้ไปไปร้านเกมกัน
อืม ได้สิ
โอเค
กี่โมงล่ะ
เดี๋ยวเขาเข้ามาหา
อืมได้
โอเค
สวัสดีครับ
ครับ เพื่อน
ครับเพื่อนว่าไงคะแก ไว้ก็เราก็ไม่มีอะไรอยากจะบอกแกหรอกแต่ถ้าวันไหนแบบแกต้องการเราเราก็สามารถบินไปหาแกได้นะ
อะไรพรุ่งนี้ร้านเกมพรุ่งนี้ไปร้านเกมกัน
ไม่
ได้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันร้านเดิมนะ
ไม่ อะไร
เออใช่ได้เลย
ได้เลยแต่พรุ่งนี้แม่ไม่ให้ตังค์อ่ะเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ชั่วโมงละสิบบาทเอง
ได้ได้ได้
ได้เลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไอติมบอกจากเจ้าของร้านอะ
ได้ ได้อะ
อ่าใช่
ได้เลยเพื่อนงั้นก่อนไป ฝันดีนะ
อ่าได้เลยได้เลย
เจอกันนะ
ฝันดีฝันดีฝันดีเพื่อน ฝันดี
bye bye my bro
bye bye my bro my friend my friend my friend my
เจอกันเพื่อน เจอกันเพื่อน รักเจอ กัน bye bye เจอกันพรุ่งนี้นะ
friend my
เพื่อนเจอกันไว้หลับไปฝันดีหลับสบาย
friend my friend ได้เลยตามนั้นเลยนะเพื่อน bye bye แค่นี้
นอนให้สบายหลับดีๆเจอกันเลยไปโลด
โอเค
bye bye see you
เจอกันทุกคนครับ
คนกลางลำบากใจ
bye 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 เจอกัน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 
เจอกันค่ะ
เรื่องนั้นเจอครับเจอครับ
ครับ ครับครับครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ใช่ เป็นอีหมวยก่อน
แรป feel แบบแรปมึง sad อย่า act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นแต่ sad อีกอ้อตอนที่พวกกูแรปกับแรปหาตอน sad ตอน act กูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่อยากคุยกับพวกกระจอกบ้า